นะครับที่คนไทยนิยมเลี้ยงมากที่สุด ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบในแต่ละสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกครับ สายพันธุ์เปอร์เซียครับ เชิญครับ โอ้โห คุณอะไรครับ สวัสดีครับ
ค่ะฟ้าฉายกุศโลปกรณ์ค่ะ มาจากรัฐสัตเปอร์เซียนะคะ
อ๋อรักสัตว์เปอร์เซีย นี่คือแมวพันธุ์เปอร์เซีย
ค่ะ
นะครับ สี
มันก็จะมีเป็นหลาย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 สีด้วยกัน แล้วก็มีเป็นสีดำล้วนเราจะเรียกว่าอยู่ในรุ่นโซริก แล้วก็สี
ครับ
ในรุ่นฮิมาลายันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้แมวเปอร์เซียต้องบอกก่อนว่าเป็นแมวที่ไม่ได้ มีขึ้นตามธรรมชาติ เป็นแมวที่เกิดจากการพัฒนาขึ้นมา
ครับ
ค่ะ แล้วก็แมวเปอร์เซียที่ถูกพัฒนาแล้วก็จะมีรูปร่างที่ ป้อมๆเตี้ยๆขาสั้นๆ
ครับ
ใหญ่ ๆ หัว แล้วก็หูเล็กๆอะค่ะตาโตๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วครับ
แล้ว
ตัวนี้มีชนะการประกวดจากไหนมาไหมฮะ
Best Kitten จากงาน Thailand Cat Show ค่ะ
อ๋อครับผม
ที่ผ่านมา
ราคาประมาณสักเท่าไหร่ครับ
อย่างตัวเนี้ยคือเป็นเกรดโชว์ ราคาอยู่ที่ประมาณ130,000ค่ะ
130,000
ค่ะ
130,000นะครับนี่คือพันธุ์แรกนะครับ
ค่ะ
สายพันธุ์เปอร์เซีย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เอาละครับมา